อ่ะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองคน วันนี้มาร่วมงานยีนมาในตัวแทนของเป็นตัวแทนของแบรนด์อะไร
ของผมเป็นตัวแทนของแบรนด์ครับผม
อ่ะเราคนละแบบไม่เป็นไรบอกได้อ่า
อ่ะเออ
เออ
หาอยู่ไหนอะ
หาหาหาโลโก้อยู่
หาไม่เจอ
ไม่ต้องเลย
อ้าว
เดี๋ยวเราไปติดตามกัน
เดี๋ยวไป
โอเค
อ่า
ติดตามกัน เพราะฉะนั้นแล้วเป็นยังไงบ้างพอเราได้มาใส่ยีนเท่ๆแบบนี้ทั้งสองคน
เดี๋ยว เอาจริงผมมาเป็นคนใส่ยีนอยู่แล้วแล้วก็เออเป็นคนที่ชอบสะสมเสื้อผ้าที่เป็นกางเกงยีนแบบเสื้อคลุมยีนอะไรเงี้ยครับผมก็แบบดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ ของหนุ่มๆกางเกงยีนเสื้อผ้ายีนวันนี้ครับ
ส่วนผมอ่ะคือจะบอกว่าปกติอ่ะไม่ค่อยได้ใส่ยีนบ่อยแต่ว่าวันเนี้ยพอได้มาใส่ยีนรู้สึกว่าแบบคุณภาพมันแข็งแรงมากอ่ะ
เออ เออ
คือตัวเนี้ยแข็งมากแล้วก็แบบ มันมันมันหนามากผมรู้เลยว่าตัวนี้น่าจะใส่ได้แบบสิบยี่สิบปีเลยผมเคยเห็นที่เขาทำคอนเทนต์ว่าแบบ ยีนตัวเนี้ยอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าผมเชื่อว่าแบรนด์ที่ผมใส่อยู่เนี้ยคือสามารถอยู่ได้ยี่สิบปีเป็นอย่างต่ำ
เออค่ะ แข็งแต่ไม่ได้บาดผิว
ไม่ได้บาดผิวครับแต่ว่าเป็นแข็งที่เขาเรียกว่าคุณภาพคือแน่นเลยใช่ ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่แฟนๆอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเราใส่อะไรเงี้ยครับก็เป็นอะไรใหม่ๆ
เออ ซึ่งวันนี้เราเตรียมเสิร์ฟในรันเวย์เราเตรียมเสิร์ฟยังไงบ้างทั้งสองคนเลย
ใช่ ก็เป็นเรื่องของ attitude เพราะเราก็เออผ่าน
<laughs>
The Face อะไรมา
เออดูแล้วไง
เพราะงั้นวันนี้เราก็จะเป็นพี่โมเดลละ
เออพี่โมเดล
ใช่
พี่โมเดลวันนี้ attitude อย่างไร
วันนี้เขาก็บีฟมาว่าขอ attitude แบบแบบแน่นๆแต่ว่าขอเน้นหล่อ
แน่นๆมาถึง
หมายถึงว่าให้ให้แบบแข็งแรง
เตรียมลุ้น อ่า
แข็งแรง strong แล้วก็แบบ attitude แบบว่าเขาเรียกว่ามีความ
เออ
smart เพราะว่าด้วยความที่ยีนเขามีความแบบเซ็กซี่ในตัวมันอยู่แล้วเพราะงั้นเราก็เขาเรียกว่าแค่พยายามทำ
เออ
attitude ให้มันแบบสอดคล้องไปกับยีนอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่ะแล้วเราจะเซ็กซี่ยังไง
อะไรนะ
อาจจะเปิด
เราจะเซ็กซี่ยังไง
เอาจริงๆมันมี
เสื้อ
เออ
มันมีลูกเล่น
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
มันมีลูกเล่นลูกอะไร
อย่าให้อย่าให้อย่าให้ต้องได้เสิร์ฟอย่าให้ต้องได้เสิร์ฟ
ไม่ต้องเสิร์ฟ
เออ
Spoil ไหมคะว่าจะเป็นใครส่วนคุณเป็นใครอะไร
อะไรนะ อะไรนะ
มี
It's mine
Spy
inspire ไหมว่าแบบอยากจะแบบไหน
inspire หรอคือส่วนตัวชอบแฮร์รี่สไตล์
เออ
อ่า
ใช่แต่วันนี้จะมาเป็นแบงกี้สไตล์
<laughs>
นะฮะ
adapt นิดหน่อย
ใช่อะไรนิดหน่อยก็บอกเลยว่าของเขาอาจจะลูกเล่นไม่ได้เยอะมาก
เอ
อ่
เพราะว่า
อ
า
แต่ของเรามีลูกเล่น
เออ
เดี๋ยวเต้น B-boy บนเวทีนะ
เออ พี่พี่มอสมี attitude ยังไงบ้างเพื่อที่จะไปสู้เขาเพราะเรากับแบรนด์นี้
ผมเหรอครับเอาจริงๆทุกๆการเดินแบบเนี่ยผมจะคิดไว้ในหัวว่าทุกๆก้าวที่เราเดินไปมันต้องมีเสียงดังตึ้ม
ดัง
เออ
ตุ้มตุ้มตุ้มมาเหรอ
ใช่แบบเหมือนก้าวก้าวแบบให้หนักอะไรเงี้ยก็
อืม
อาจจะเป็นสไตล์ผมอยู่แล้วเพราะว่ามีความแบบว่า
เออ
แบบแข็งแรงมีความแบบหนักแน่นอะไรครับมันก็เหมาะกับแบรนด์ยีนวันนี้เลย
เออ วันนี้จะเท่ๆไม่ติดเล่น
อาจจะมีเล็กๆมันมันยังคง
ก็เล่นตอนสัมภาษณ์นี่แหละ
มันก็ยังคงคอนเซปต์เป็นตัวเราอยู่แต่ก็เสริมบุคลิกภาพแล้วก็เขาเรียกว่า character ของแบรนด์แม็กเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ววันนี้ครบห้าสิบปีของแม็กด้วย
อ๋อ
ใช่ก็จะมีคอลเลคชันพิเศษของแม็กออกมา
นั่นนะคะแต่ละคนฝากติดตามแบรนด์นี้แล้วก็งานในวันนี้ด้วย
โอเค
ฝาก
อ่าว่าแบบคนชอบยีนเขาเออ
อ่าโอเค
เดี๋ยวไกลไกลให้ไกลให้
โอเคอ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ
อะไรอย่างที่
สำหรับคนที่ชอบจีนเออ
ก็จะโป๊เลยเหรอ
เออ
เราฝึกกันได้
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบกางเกงยีนเสื้อยีนหรือใครที่เป็นสายสะสมเสื้อผ้ายีนนะครับแบรนด์ตรงเออคือว่าแบรนด์ต่างๆที่มาวันนี้คือครบครันเลือกสรรมาให้เรียบร้อยใครที่ชอบหรือสะสมอยู่ก็อย่าลืมมางานนี้ได้นะครับแล้วก็วันนี้จะมีเดินแบบคือ
เออ
เออ
ดาราศิลปินเยอะแยะมากมายก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ วันนี้นะครับก็เขาเรียกว่าเป็นรวม top top tier เลยของแบรนด์ยีนนะครับในประเทศไทย เพราะฉะนั้นอ่ะใครที่เป็นสายชอบยีนนะครับ ก็อยากให้มาดูว่าแบบถูกจริตกับแบรนด์ไหนนะครับ บอกเลยว่ามีครบทุกคุณภาพแล้วก็ทุกสไตล์อย่างที่คุณเลือกหาแน่นอน ใครที่ชอบยีนก็อย่าลืมมาเขาเรียกว่ามามาแวะชมได้นะครับผม
อะไรคนอาจจะถามว่าเอ้ยแบบจะมีงานคู่อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นต่างคนต่างไปแบบ
เออโอ
ไปมีงานเดี่ยวกัน
เอ อ
พักนี้พักนี้ก็เอาจริงๆพอพอเริ่มออกงานเริ่มไลฟ์สดก็จะมีคำพูดเยอะมากขึ้นว่าเอ้ยทำไมมอสแบงค์ไม่ออกงานคู่กันเลยอ่ะ
อ่า
แบบเกาเหลากันเปล่าไม่กินเส้นกันหรือเปล่า
เอ อ
แต่คู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคำถามเยอะแยะมากมายมอสแบงค์ไม่เล่นด้วยกันแล้วเหรอ
อ่า
ไม่เล่นไม่เล่นด้วยกันเลย
แบงค์คือแบบไม่เอามอสแล้วเหรออย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออ
แบงค์ไม่แท็กมอสเลย มอส
อ่ะตอนนี้เป็นคำถามแล้วเริ่มเฉลยได้ละ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเขาตอบแล้ว
แต่คำตอบคือเรายังรักกันดีครับ
คือเริ่ม
เอ
ยังรักกันดี
อ
เออเริ่มเฉลยหน่อย
ยังทำงานด้วยกันครับแล้วสิ้นปีนี้ก็จะมีซีรีส์เรื่องใหม่โปรเจกต์ใหญ่มาก
เออ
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 หวังว่าทุกคนก็จะได้เห็นอยู่แล้วเปิดตัวเดือนหน้า
เออ อืม
เออ
ใช่
คือก่อนเปิด
แล้วอะไรที่ แล้วอะไรที่ทำให้เราห่างกันอ่ะ
ไม่มีอะไรครับก็มันมันก็คือ
จริง จริงๆมันคือโปรเจกต์ที่เราได้รับครับก็คืออย่างมอสเนี่ยเขาก็จะได้เล่นภาพยนตร์ล่าสุดเนี่ยเขาก็ได้เล่นเป็นพระเอก
ใช่
เออ
เราก็จะไปอยู่ใน part ของแฟชั่นเราก็จะแบ่งกันว่าโอเค
อ่า
part part หนังอะให้อยู่ไป
ผมไปหนังนะ
part แฟชั่นก็ให้อยู่เรามาอะไรเงี้ยใช่เพราะงั้นเราก็จะแบบแบ่งกันเป็นเขาเรียกว่าเก็บทุกเม็ด
เออ
ใช่แล้วก็ส่วนโปรเจกต์คู่ก็ เดี๋ยววันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนี้ก็น่าจะมีการแถลงข่าวบางอย่างเกิดขึ้น
เจ็ดไหน
แต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไรอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่
การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
การเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวได้รอดูเร็วๆนี้ครับผม
นักข่าวยิ้มอะไรครับ
ยิ้ม
ไม่ใช่อย่างอย่างตอนอย่างตอนที่แบบแฟนๆถามว่าเอ้าจะไม่
แอบรู้อะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
อยู่ด้วยกันแล้วหรอจะไม่ทำงานด้วยกันแล้วหรอ
ยังรักกันดีครับแต่แค่ต้องคืองานมันล้นมือก็ต้องแบ่งกันไปเก็บ
อืม
แล้วแต่แต่ละคนละคนละทางเก็บให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเองใช่
แต่เขาแต่มันไม่ได้รู้สึกกดดันที่เขาแบบถามเข้ามาว่าแบบ
ไม่ได้รู้สึกกดดันครับ แต่แค่ก็เราก็บอกกับเขาตามตรงแหละนะว่าเอ้ยแบบขอโทษด้วยนะที่ไม่ค่อยได้มีงานคู่เลย ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดคู่เพราะว่างานมันไม่ค่อยตรงกัน
อืม
แล้วก็หลาย ๆ อย่างมันมันมันทำให้เราแยกกันตลอดเลยแต่จริงๆแล้วเรายังรักกันดีอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยครับถ้าจริง ๆ แล้วมันไม่มีอะไรที่เราต้องปิดบังหรืออะไรเลย มันมีแค่โปรเจกต์ที่เราซุ่มทำอยู่แค่นั้นเองที่เราไม่ได้บอกไป
เออ
แต่เรื่องอื่นๆในใดคือเราก็พูดตามตรงไม่ไม่ไม่มีเรื่องที่จะต้องแบบปิดบังอะไรเลย
ว่าเราต้องชดเชย moment ที่สูญหายไปแบบเต็ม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  เออ
เป็นการชดเชย
คุณอยากได้แบบไหนล่ะ
อ่า
ไม่ไม่ในในโปรเจกต์เนี้ยมันจะชดเชยได้ไหมที่คุณบอกอยู่เนี่ย
เออ
ชดเชยได้ไหมหรอ
คือพูดเลยว่ามันเติมเต็มทั้งแฟนๆแล้วก็เติมเต็มทั้งพวกเราเองด้วยเพราะว่า
เออ
ยังไง
เพราะว่าอ่ะคือคือคือเราสองคนมีความฝันเยอะมากอยากทำนั่นอยากทำนี่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ในโปรเจกต์เนี้ยมันเหมือนเอาทุกความฝันของเรามารวมกันอยู่ในโปรเจกต์เดียว
อ่าอ่า
คือเอาง่ายๆเลยว่าเป็น อุ้ยจะ spoil เยอะ
เออ คือจะหลุดพูดแล้วเนี่ย
แต่แต่แต่เอาง่ายๆว่าอะไรที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าเราอยากทำ
เออ
เราจะได้ท
มันมันมันเกิดขึ้นในโปรเจกต์นั้นเลย แล้วก็ อยากให้รอติดตามวันที่เจ็ดน่าจะวันที่เจ็ดก็น่าจะมีการแถลงข่าว
เออ
พฤศจิเนาะใช่
ำมันคือนิยามของคำว่ากินแซ่บ
เออทั้งกินทั้งแซ่บว่ะ
เออ สรุปเติมเติมแฟนคลับหรือเติมตัวเองก่อน
เติมตัวเอง
เอ้ยทั้งคู่
เติมตัวเองเติมทั้งคู่ทั้งคู่
ทั้งคู่
ทั้งคู่ทั้งคู่
เติมกันเองก่อนเงี้ย
ทั้งคู่คือ
เออ
ทั้งคู่ครับ
คือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้แบบมาเสิร์ฟ
เออ
มาเสิร์ฟเท่าไหร่ก็คือ คือต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้เก็บตัวทำโปรเจกต์บางอย่างอยู่
อ่า
คิดว่าถ้ามัน
เออ
launch ออกมาทุกคนน่าจะชอบ
เป็นอะไรเป็นการแสดงหรือเป็น
เป็นการแสดงเป็นการ
มี
เป็นหนังหรือเป็นซีรีส์
มี มีมีทั้งซีรีส์แล้วก็มีทั้งหนัง
มีทั้งหนัง เฮ้ยแต่ว่าหนังจะเปิดตัวแล้วนะ
แล้วก็มีทั้งโปรเจกต์ไทยไทยอินเตอร์
บอกไปด้วย อ่า
อ่าหนังหนังคือโปรเจกต์เขา
หนังหนังผม
หนังโปรเจกต์เขา
อ่ะแล้วโปรเจกต์คู่คืออะไร
ยังบอกไม่ได้
ก็วันที่เจ็ดก็วันที่เจ็ด
คือคือจะจะถามเยอะนะฮะมีคนมีคนจ้องจ้องอยู่ตอนนี้
ไม่ แล้วช่วงที่โปรโมทแรกๆผมโปรโมทเลยว่านี่ฉันเล่นหนังคู่กับมอสนะแต่เรื่องจริงคือออกมาแว็บหนึ่ง
ก็เล่นคู่ไง
อ๋อหนังหนังเรื่องที่เขาเล่นเขาเล่นด้วยเหรอ
ผมออกมาแว็บหนึ่ง
แวบเดียวจริง
แว็บเดียวแต่เป็นแว็บหนึ่งที่ว้าว
อา
เออ่
เพราะงั้นน่ะ
ซีนใหญ่
โฆษณาโดยชื่อ
เพราะงั้นบอกเลยว่าเป็นแว็บหนึ่งที่คุ้มค่า
อ่
ๆอ่
เราจะ
า
า
ได้ชมตอนไหนบอกได้ไหมอันนี้
ก็
หนังอ่ะ
ภาพยนตร์ภาพยนตร์เอ่อปล่อยออกไปแล้วครับ ชื่อเรื่องว่าตาโขนจะเข้าโรงภาพยนตร์วันที่
อืม
ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
อ่า
เพิ่งปล่อยเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่าง trailer เบาๆไป แบบไม่กี่ไม่กี่สี่สิบวิปล่อยไปแล้วในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มเลยของ Star Hunter ครับ แล้วก็ของ ไอ ซี อี แล้วก็แล้วก็มีจะมีตัวเต็มวันที่
เออ
ยี่สิบสี่ นี้เป็น Official Trailer ครับผม
พี่ไปหรือเปล่า
เออ อ่าเดี๋ยวรอดู
<laughs> มีให้เรา
ไม่ชอบไม่
ขอรอดูรอดู
ติดตาม
อยากดูวันที่เจ็ดอยากดูวันที่เจ็ด
ตื่นเต้นวันที่เจ็ดเหรอ คือ
แบงค์เอาดีๆ ถ้าวันที่เจ็ดไม่ว้าวจะตีนะ
ไว้ไว้ไว้ว่าไว้ว่า
เอาดีๆ
อะไรนะ
วันที่เจ็ดว้าวไหม
<laughs> ว้าวมาก
คือส่วนตัวเราว้าวมากแล้วเราเชื่อว่าทุกคนว้าว เพราะว่า มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่แบบโปรเจกต์ธรรมดา มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากที่เราแบบได้รับเกียรติได้รับโปรเจกต์นั้น
มันเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับมอสแบงค์ในร่อบพูดเยอะไปละ
ใช เอาบอกบอกง่ายๆว่ามันคือ บี แอล เป็นคือ บี แอล เป็นซีรีส์
เขาก็รู้ไหมเขาก็รู้อยู่แล้วแหละแกเล่นกับฉัน
ใช่ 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 แล้วก็ <laughs> น้องมันคงไม่เป็น girl love
เออ มันคือ บี แอล นี่แหละเอาเป็นว่ามันมันคือมั่นคือประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ของเราสองคนที่แบบจะได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วกันครับ
ใช ใช
อ่า ก็ร่อดูวันที่เจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อุ้ยแต่ต้องมานะ ถ้าเขาแบบเชิญไปทุกคนต้องมานะครับ
ฝากด้วย วันแถลงข่าวตาโขน
เธอยังไม่เธอยังไม่แน่ใจเลยว่าวันที่เท่าไหร่อะไรของเธอ
วันแถลงข่าวตาโขนก็ต้องไปนะครับ
เออ
อ่ายี่สิบสี่ก็ต้องไปวันที่สิบแปดเดือนหน้าก็ต้องไปวันที่เจ็ดก็ต้องไปไปหมดเลย
วันที่ยี่สิบสี่ ใช่ ใช่
อ่ะ
ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะขอบคุณค่
ประมาณนี้ครับ โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยนะครับ Robinson เอ่อ Jeans Week ไม่ทันแล้วเนาะ